ดวงชะตารายวันวันที่ 1 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัว และเป็นดาวแห่งความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และการต่อสู้ วันนี้จึงเป็นวันแห่งการลงมือทำ การเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการใช้พลังงานที่มีอยู่ในการบรรลุเป้าหมายต่างๆ การงานมีพลังในการทำงานสูงและพร้อมที่จะลุยกับโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือภาระงานที่ต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ร่วมโครงการที่อาจเกิดขึ้นได้ง่าย จากความใจร้อน หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน การทำงานด้วยความรอบคอบและระมัดระวังจะช่วยให้งานสำเร็จได้ตามเป้าหมาย การเงินมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากการทำงานหนักและความสามารถของตัวเอง แต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงหรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น และให้ความสำคัญกับการวางแผนทางการเงิน เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว ความรักสำหรับคนโสด อาจมีคนที่เข้ามาในชีวิตอย่างรวดเร็วและตรงไปตรงมา ซึ่งยังต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่วนคนมีคู่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดจากอารมณ์ร้อน หรือการใช้อารมณ์ในการสื่อสาร หากต่างฝ่ายต่างลดทิฐิลงได้ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น สุขภาพ ระวังอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียด หรือการทำงานหนัก โดยเฉพาะอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เช่น ออฟฟิศซินโดรม หรืออาการปวดเมื่อยข้อมือและนิ้ว ควรหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างเหมาะสม อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความใจร้อนและอารมณ์ที่วู่วามอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลงได้ง่าย การใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลจะสร้างปัญหาให้กับการดำเนินชีวิตในวันนี้ สิ่งที่ควรทำ ควรใช้พลังงานที่มีอยู่ในการลงมือทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเผชิญหน้ากับความท้าทาย ควรทำงานด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง และฝึกการควบคุมอารมณ์อยู่เสมอ สิ่งที่ไม่ควรทำ ควรหลีกเลี่ยงความใจร้อนและการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่าย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ฝึกการควบคุมอารมณ์และใช้เหตุผลในการตัดสินใจทุกเรื่อง ก่อนที่จะพูดหรือทำอะไร ควรไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน การทำสมาธิหรือการฝึกหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ จะช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น